Bounce.
สวัสดีครับ คันนี้จะเป็นแบบสไตล์คลีน อะไรครบๆนี่เจ้าของชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อเบนซ์
ครับ
คันนี้เป็นวานตัวเก่าตัวใหม่
ตัวเก่าครับ
ตัวเก่าตอนนี้มันมี3ตัวแล้วมั้ง3ตัวหรือ4ผมไม่รู้นะใช่4ดิเว็บไออ่ะ
ใช่ น่าจะใช่พี่
อันนี้จะเป็นอะไรครบๆตลอ
แต่รอ
ใส่กระจกนี้ตรวจสภาพผ่านเลย
ผ่านเลย
เฮ้ยทอดผมลืมไปท่อเสียงดังปะ
ไม่ดังพี่
ท่อผ่าแสดงว่าเครื่องเดิม
ครับ
มาดูรอบๆกันก่อนนะ มาดูชุดหน้าก่อนเลยดีกว่า
ครับ
ล้อ ทรง
ล้อ
อากอนปะ
ครับ
เฮ้ยอันนี้มันจะ ถ้าดูเผินๆผมคิดว่าเป็น ล้อเงินเงินล้วน
ใช่
นี่แต่พอดูใกล้ๆนี่เป็นล้อเงินสายฟ้านะ
สายฟ้าครับ
นี่ แพงไหมไอ้ล้อเงินแบบไหน
ไม่แพงพี่
หรอ
ครับ
1.4 เอ้ย
ใช่
1.4
1.4ครับ
ได้มาราคาเท่าไหร่
อ่า ประมาณ1,200ครับ
1,200 เขาจับต้องได้เนาะ
ครับ ครับ
น่าจะเป็นกำเบอร์ใหญ่เนาะ
ครับ
ตั้งกำหลบ
ครับหลบปั๊มครับ
นี่ชินแท้ไหมตัวนี้
แท้ครับ
ได้มาราคาเท่าไหร่
อันนี้1,750ครับ
1,750
ครับ
นี่สาย HYB นะครับ เห็นว่าตะกอนใส่สวิตช์
ครับ สวิตช์พังครับรั่วครับ
ลาโลกไปแล้ว
ครับ
โชคอันนี้ไม่ได้ตัดนะใช่ปะ
ไม่ได้ตัดครับ
เป็นคีนเลยอะตะละอจานเฮ้ยจาน200
จาน
มิลป่ะผมว่ามันดูเล็กๆ 200 มิลเนาะ
200 มิลครับ ครับ
จาน3รู200 มิลนะครับ นี่ spacer สวยนะ ชุดนี้แพงไหม
อันนี้1,500ครับยังไม่รวมค่าใส่ครับ
ไอ้ไม่รวมค่าใส่นี้
คือ
มี spacer ป่ะ
1,500รวม spacer พี่แต่ว่ามันต้องกลึงดุมทิ้งครับ
อ๋อใช่มันต้องล้างดุมนี่
ล้างดุมครับ
ผมเคยรีวิวไปแล้วน่าจะคลิปที่แล้วมั้งน่าคลิปหรือ2คลิปที่แล้วอ่ะ มันต้องล้างดุม เบ็ดเสร็จเท่าไหร่
ประมาณ2,000ครับ
2,000
ครับ
ก็ได้อยู่นะ เป็นดุมเดิมตรงรุ่นเลยอันนี้
ดุมเดิมครับ
เป็นน็อตหัวเฟืองนะครับตัวนี้
ครับ
สายยาง ลืมเลยเป็นคาเมล
ครับ
เป็นไซส์200
ครับ เหลือ200ครับ
เบอร์200หน้าหลังเลยปะ
ใช่ครับ
หน้าหลังเลยเนาะ ช่วงบนจะดูแน่นๆหน่อย นี่ติดกระจกเรียบร้อยแล้วด้วยอันนี้เราต้องซื้อแยก
ใช่ครับของท่านดำเลยครับ
ตัว ของฐานดำเลย
ครับ
ฐานดำนี้ น่าจะแท้แน่นอนตัวนี้
ใช่ครับ
จบอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้ผมได้มา 4,100 บาทครับ พร้อมสต็อปไฟเบรก
ได้มานานยังตัวนี้
ก็ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
แต่ที่ผมรู้มาตอนนี้ฐานดำราคาขึ้นแล้วนะ
5,000ครับ
ใช่ป่ะ ฐานดำราคาขึ้นแล้วนะวัยรุ่น เป็นปั๊ม ไอ้กระปุกชา
กระปุกชาครับ
แท้แน่นอนตัวนี้พร้อมฝาเดโทน่านะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ราคาก็ น่าจะแตะเลข2แล้วมั้ง
ไปสองแล้วครับ
แตะเลข2แล้ว ตอนนั้นราคา เดิมมันราคาเดิมๆของมันน่าจะ1,800มั้ง
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ป่ะ ประมาณ1,800นะราคาเดิมๆ
1,800 1,900ประมาณนั้น
นี่ผม เพิ่งแอบเห็นนี่ มินิ
ประกับซาเล้งครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ประกับซาเล้งครับ
ชื่อมันเลยเหรอ
ครับ
ทำไมชื่อซาเล้งอ่ะ
ผมก็ไม่ทราบเห็นเขาเรียกกันอย่างนั้น
อ๋อเห็นเขาเรียกกันพวกซาเล้งชอบใส่เหรอ
ครับ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะ
<laughs>
อันนี้ต้องปาดเนาะ
ปาดครับ
โอ้แต่ปาดเนียนนะเนี่ย ปาดเฉพาะตรงนี้
ครับปาดตรงนี้ด้วยครับเนี่ย
ไอ้นี่ได้ปาดป่ะ
ปาดครับปาดหน่อยหนึ่งครับ
หรอเฮ้ย
เพื่อหลบเข้าไปหน่อย
แต่ปาดเนียนนะปาดเนียนแจ๋วเลย ติดตั้งเองหรือว่าทางร้าน
ทางร้านครับ
เฉพาะประกับเท่าไหร่รวมน่าจะรวมข้องอนี่ด้วย
อยู่ประมาณ1,300ครับยังไม่รวมสายละครั้งครับ
1,300 แต่ละครั้งก็ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยแพงครับ
ปลายแฮนด์เป็นเดโทน่านะครับเพิ่งได้มาด้วย
เพิ่งได้มา
สดๆร้อนๆ กับราคา
2,200ครับ
2,200นะครับเดโทน่า ปลายแฮนด์สวยๆเลยเนี่ย ไม่แกะกล่อง ปลอกแฮนด์ก็เป็นเดโทน่านะครับ
แท้แท้ครับ
ปลอกแฮนด์เนี่ยนะ
แท้แท้เดโทน่า
เท่าไหร่ปลายแฮนด์เอ้ยปลอกแฮนด์
ปองแฮน700ครับ
700นะครับ วันนี้ก็พูดผิดพูดถูกนะพอดีเพิ่งตื่นนอน อันนี้ใช้ได้ปะ
ใช้ได้ครับวัดรอบครับ
อ๋อเวลาเราเร่งเครื่องเราจะตามนะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเดี๋ยวเปิดก่อน อ๋อนี่มาแล้ว สวยสวย นี่แอบมีคาร์บอนด้วย
ครับ
ตัวนี้เป็นลายรังผึ้ง
รังผึ้งครับ
มาดูล้อหลังกันดีกว่า เอาฝั่งนี้ก็ได้ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ถ้าเป็นตรอต้องเน้นเดิม เน้นเดิมใหม่ๆหน่อยนะ แต่นี้ก็ใช้งานทุกวันนะเนาะ
ครับ
มันก็ต้องมีสะเก็ดหินอะไรมั่งแหละ
เก่ามากพี่
โช้คเป็น
KYB ครับ
KYB ราคา
5,000 ครับ
5,000 กว่านะ
เซ็ตใส่เวฟแล้วพี่
ความสูงเท่าไหร่
อันนี้มัน เขาว่า12 นิ้วพี่
12 นิ้วนะ
ครับ
เดิมๆนี่มันกี่นิ้วรถเดิมๆเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณ13
13ก็จะเตี้ยวเดิมนิดนึง ถ้าหากมัน12 นิ้วนะ
ใช่
<laughs> นี่ก็ต้องมีปาดนะ สวยๆนี่ กลมกลืนกันเลยสีแดง
ครับเน้นแดงครับ
เน้นแดงคันนี้ ข้างหลังก็จะเดิมๆนะ
ครับ
คลีน มือลิง
งานทั่วไปครับ
งานทั่วไปเนาะ
ครับ
โอเคเลย นี่เมื่อกี้เราข้ามไปนี่ ก็อย่างที่บอกคันนี้เคย ใส่วาล์วปลดสวิตช์นะ
ครับ
แต่นี้มันเสีย เลยเอามาใส่ตัวนี้แทน
ใช่แปลงครับ
ใส่เงาเนาะ
แปลงถ่านเอา ซื้อถ่านเบอร์ 3ครับใส่ได้เลยครับ
เบอร์ 3นะเฉพาะฐานเท่าไหร่
ตัวนี้มันแค่380เองครับ
ฐานนะ
ครับ
นี่ดูเครื่องนะครับมียอดแดงยอดเองปะเนี่ย
ยอดเองครับ
ยอดเองนะ มันเพราะว่ามันแอบมีปิมๆหน่อยนะ
ใช่ใช่
<laughs> แต่ก็สวย อีกอย่างภูมิใจด้วยทำเองใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้ ปิดคันสตาร์ทแล้ว
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตัวนี้
ปักเท้าวีลาโก้ครับ
วีลาโก้
ครับ
แพงไหมตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ300 ถึง 400 บาทครับ
300 ถึง 400นะ
ครับ
มันจะดูแบบแน่นๆดีเนาะ
แน่นดี
ก็มีไล่น็อตสแตนเลสเรียบร้อยนะ
ครับ
ครอบแข้งเครื่อง เป็นท่อไทเทเนียมแหละ
ครับ
ท่อตัวนี้
ท่อเป็นของร้านวีครับ วีท่อซิ่งครับ
เหมือนมันจะโตกว่าเดิมหน่อยป่ะ
<laughs>
ใช่ไหมหรือว่าเท่าเดิม
ใช่ครับ ใหญ่ครับคอ28ครับ
ใหญ่กว่าเดิมหน่อยเนาะ
ครับ
ใช้มานานอย่างอันนี้
อันนี้ท่อเหรอครับท่อก็ประมาณ5-6 เดือนได้ครับ
5-6 เดือน
ครับ
แสดงว่าขี่ทุกวันเพราะมันจะซีดๆหน่อย
ใช่ใช่พี่ไว้ได้มาแล้ว
อ๋อได้มาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนแรกมันซีดเยอะเลยดิ
ที่เยอะครับ
ค่าไดราคาเท่าไหร่
ค่าไดก็ประมาณ500ครับ
ก็คือไดนี่มันม่วงแป๊ดเหมือนตอนแรกเลยไหม
ใช่ครับเข้มเลยครับ
เข้มเลยเนาะแสดงว่าเนาะเราใช้ทุกวันนะเนาะ ท่อเดิมไม่ได้ผ่าจริงปะเนี่ย
อันนี้ผ้าพี่เป็นท่อตะแกรงครับ
เนี่ย มันมีรอยผ่า
ผ้าตะแกรงครับ
น่าจะผ่าตะแกรงก็น่าจะแบบทุ้มๆหน่อย
ครับ
ดังไม่มากนะ ฝั่งนี้สวยนะโอ้เก็บงานเนียนเลย ใต้ท้องมีอะไรป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
ดูฝั่งนี้ อันนี้ก็หยอดแดงเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยอันนี้มากับรถมีคอมเมียมป่ะ
ไม่มีครับ
เราไปชุบเองเนาะ
อันนี้เป็นคันเกียร์บังลมครับ
เอาใส่ได้เลย
ครับ เอาใส่
ก็คือเบิกแท้มานี่แหละ
ครับ
อันนี้เพิ่งซื้อมา
ใช่อันนี้เป็นสายระบายมาร์กจานไฟครับ
ของสวิตนะครับ
ของสวิต
ชุดหนึ่งก็คือมีน็อตยึดเรียบร้อยเลย
คือมาครบเซตเลยครับ
จบไปเท่าไหร่อันนี้
อันนี้เป็น ประมาณ1,100ครับ
1,100นะ
ครับ
เฮ้ยราคาก็ได้อยู่นะเฮ้ยราคาไม่แรง
ไม่แรงพี่
สวยด้วย นี่พักเท้าไฮเต้ โห อันนี้คือใช้ทุกวันแน่เลยนะเพราะว่าขอบยางมันเริ่มร้าวนะ
ครับ เริ่มแล้ว
แต่เสียงก็ยังลั่นอยู่อ่ะ
ร้านครับ
อันนี้ ใช้จริงแน่เลยเนี่ยใช้จริงแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่าขอบยางเนี่ยคือแบบ คือใช้ทุกวันมันเหยียดเนี่ย
ครับ
ของเขาดีจริง สตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อยดิ อยากฟังเสียง เครื่องทำอะไรบ้างเนี่ย
เป็น เดิมแคม remap ครับหัวฉีด
อันนี้รอบเดินเบานะ เฮ้ยเสียงถือว่า สำหรับผมถือว่าไม่ดัง
ครับไม่ดังเลยพี่
ทุ้ม
เหมือนไม่เดิมเลย
แต่คือรู้อะว่ามันไม่เดิมอะ
<laughs>
คือเสียงมันไม่ใช่เสียงเดิมอะแต่มันไม่ดังอะ
ไม่ดังครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
<laughs>
ชิวๆยามเย็น
ครับ
ก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งอะไรขึ้นมากดให้หมดเลยนี่ กดตรงนี้นี่ปลายนิ้ว คลิปนี้สวัสดีครับผม ดูรอบๆ เบาะเดิม ไม่ได้ปาด
กว่าเดิมครับ